เวลาที่เราออกไปเจอเพื่อนๆนะครับ คำถามเดียวนะตอนนี้ที่มักจะถามกันนะครับว่าตกลงคุณทิมพิธาจะได้เป็นนายกไหมโอเคเรามาดูปัจจัยที่ทำให้คุณทิมพิธาจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีข้อแรกคุณทิมพิธาจะต้องได้เสียงจากสองสภานะครับก็คือ เสียงสสและสวรวมกันได้ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะวันนี้มีใส่กระเป๋าอยู่สามร้อยกว่าเสียงนิดๆนะครับ ขาดอีกเยอะ แล้วก็มีอยู่สองแนวทางด้วยกันหนึ่งก็คือให้สสเนี่ยมาร่วมโหวตกันเอง แล้วก็ส่งคุณทิมพิธาไปเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับหลายๆพรรคที่เขายืนยันมาเขาไม่โหวตช่วยไม่โหวตให้เพราะแนวทางในการทำงานของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ตรงกับเขา ไม่โหวต สองตัวสวเองมีคนที่แจ้งเจตจำนงมาจะโหวตให้นะครับตามเสียงของพี่น้องประชาชน ก็ผมนับไปแล้วว่า เอ่อไม่เกินยี่สิบคนมันไม่พอนะครับ มันไม่พอเลย จริงๆ เดิมก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทิมพิธาบอกว่าเอาแค่สามร้อยเนี่ยพอละสวเป็นเสือกระดาษบังเอิญว่าเสือกระดาษเนี่ย ไม่ยกมือให้ไม่สนับสนุนเสือก็กลายเป็นเสือโคร่งเสือสมิงนะครับ เพราะเขี้ยวเล็บเขายังคงอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบ พอยก็คือว่า เงื่อนไขในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีผมเชื่อมั่นว่าการโหวตประธานสภาไม่มีปัญหา นะครับ และก็คิดว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็คิดว่าประธานสภาจะมาจากเพื่อไทย คือโดยหลักการแล้วเนี่ยพรรคที่มีแต้มต่อมากที่สุดทางการเมืองคือพรรคอันดับสอง หรือเขาเรียกว่าเป็นพรรคปัจจัยนั่นคือไม่ร่วมคุณก็ตายแค่นั้นเอง พอยก็คือผมมองว่าประธานสภาน่าจะมาจากพรรคเพื่อไทยอันนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะหากถ้าตกลงกันไม่ได้ปล่อยฟรีโหวตเพื่อไทยก็ได้อยู่ดี ทีนี้ สิ่งที่น่าจับตามองก็คือไอ้ประเด็นของ นายกเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่สำคัญ รัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุไว้นะครับว่า เสนอไปแล้วไม่ผ่านต้องเสนอชื่อคนอื่นหรือเสนอชื่อใหม่หรือเสนอได้แค่ วันละครั้ง เดือนนึงไม่เกินสี่ครั้งไม่มี คุณประชุมโหวตทุกวันก็ยังได้นะครับจนกว่าจะได้คุณทิมพิธาอันนี้ก็แนวทางหนึ่งแต่ ในมุมของผม ผมว่าไม่ควรโหวตเกินสองครั้ง เพราะหากโหวตเกินสองครั้งนั่นจะมีความชอบธรรมทันทีให้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเขาเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่เขาอยากเสนออาจจะเป็นพลเอกประวิตรหรืออาจจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประเด็นเป็นประเด็นที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงบวกกับสองร้อยห้าสิบเสียงชนะขาดเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแน่นอน อ่า นายกรัฐมนตรีเสียงข้างน้อย จัดตั้งครม.เสนออภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือผ่านงบประมาณไม่ได้ก็เกม ใช่ครับ แต่ในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ระบุอีกเช่นเดียวกันว่า หลังจากที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ต้องฟอร์มครม.เมื่อไหร่ ผมก็กอดเก้าอี้นายกเอาไว้ ไม่ต้องฟอร์มครม.ประเด็นที่สองคือไม่มีสสคนไหนในประเทศไทย คุณไปถามเลยว่าอยากเลือกตั้งใหม่ ยกเว้นสสพรรคก้าวไกลนะ คุณไปถามเพื่อไทยอะ เดินไปถามแล้วอยากเลือกตั้งใหม่ไหม ไม่มีใครอยากเลือกตั้งใหม่ เหนื่อย ร้อน เสียเงิน เปลืองตังค์ เสียเวลา ถ้าตกลงกันได้รีบตกลงกันซะ แล้วก็ไปเป็นรัฐบาลแบบเดิม จบ เฉลี่ยเก้าอี้ ทำการเมืองแบบเดิม นั่นแปลว่าวันนี้ โรดแมปของพรรคก้าวไกล รัฐบาลพรรคก้าวไกล ต้องแจ้งให้ประชาชนทราบครับว่า หากคุณทิมพิธาโหวตไม่ผ่าน สองครั้ง เราจะดันคนของ แปด พรรคร่วมเนี่ย เพื่อผนึกกำลัง และผลักดันเดินหน้าประเทศไทยให้ได้ก่อน มีอยู่สองอย่างที่เป็นไปได้ ถ้าจะให้สสกลับมาโหวตคุณทิมพิธา เขาเป็นห่วงอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องหุ้น อันนี้แก้ไขไม่ได้ มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการ กังวลที่สองนั่นก็คือกังวลเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้นักข่าว บี บี ซี เคยถามคุณทิมพิธาแล้วคุณทิมพิธาบอกคุณทิมพิธาได้แมนเดตจาก สิบสี่ ล้านคน แล้วเขา promise เพราะฉะนั้นจะไม่ถอย จบ แต่ประชาชนเนี่ย เราอยาก เรารวมกันเนี่ย ยี่สิบห้า ล้านเสียงอะ เราอยากได้ เราอยากได้ฝั่งเนี้ย มา มาฟอร์มอะ เราไม่ได้อยากได้แบบเดิม พอนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะผลักดันให้นายกรัฐมนตรีจากพรรคที่ร่วมกัน ซึ่งใน แปด พรรคเนี่ย เขาสามารถเสนอได้แค่ สอง พรรค เพราะ สอง พรรคเนี่ย เป็น สอง พรรคที่ได้สสเกิน ยี่สิบห้า คน นั่นก็คือพรรคก้าวไกล เสนอคนเดียวไงครับ คือคุณทิม มันเลยไม่มีช้อยอื่น แต่ก้าว แต่เพื่อไทยเนี่ยเขามี สาม ช้อย ข้อดีของพรรคเพื่อไทยคือเขาไม่แตะ หนึ่งหนึ่งสอง มันก็อาจจะทำให้สวเบาใจ เรื่องหุ้นเรื่องอะไร พินิจเขา คุณเศรษฐาทวีสินเขาขายไปหมดละนะครับ มันก็ทำให้สว มันเมื่อมี มันก็ไม่ มันก็ทำให้สวไม่มีข้ออ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า นี่หรือเปล่า อาจจะต้องเป็นเรื่องที่คุณทิมต้องคุย พูดคุย แล้วคุณทิมต้องรวมเสียงใน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงก่อนที่จะมีการประกาศรับรองสส หลังจากที่มีการประกาศรับรองสสเนี่ย คำสั่งคำร้องต่างๆของคุณทิมหากกกต.ตีตกไปได้ก็ดี แต่ผมเชื่อว่ากกต.ไม่ตีตก แล้วก็จะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เงื่อนไขของคุณทิมเนี่ย เรื่องของสสผมว่า จะตัดก็ตัดไป เพราะคุณทิมยังสามารถได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ แต่ถ้ามันผูกพันกับการเป็นสมาชิกพรรคหรือการเซ็นรับรอง ว่าที่สสเนี่ย อันนี้เรื่องใหญ่ มันก็จะกลับไปที่อาจารย์วิษณุบอก มันอาจจะต้องเลือกตั้งซ่อมเป็นขนาดใหญ่แล้วบ้านเมืองมันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมผมผมก็รู้สึกว่า การจัดตั้งรัฐบาลหรือการฟอร์มรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย มันติดล็อกจริงๆ แล้วมันก็เดินค่อนข้างลำบาก วันนี้เราก็ต้องยอมรับครับว่า เราไม่เห็นหน้าตาสามร้อยเจ็ดสิบหกเลยอะ ซึ่งจริงๆมันควรจะจะ คือ หลายคนก็บอกนะเออมันผิดเพี้ยนมันเบี้ยวมันนู่นนี่นั่นแต่มันก็เป็นไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่บนกติกาเหมือนที่พลเอกประยุทธ์ย้ำเสมอว่า ก็ตั้งไปสิ ก็เขามีกติกา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่บนกติกานี้ก็ต้องยอมรับว่า มันอาจจะไม่ดีหรอกไม่งั้นเขาก็ไม่เสนอแก้รัฐธรรมนูญถูกไหม คันว่าจะลากยาว รอจนกระทั่งเดือนพฤษภาปีหน้าจนสวหมดอายุคุณทิมมีความชอบธรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าศาล จะตัดสินว่าอย่างไร แล้วเกมของแปดพรรค จะเดินต่อไปกันยังไงดี ก็การเมืองก็ต้องติดตามครับถามผมวันนี้ ผมก็เชื่อมั่นว่า ก็น่าจะเป็นในแปดพรรคนี่แหละเป็นนายก ก็ก็เหลือแค่ก้าวไกลเพื่อไทยผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่า เพื่อไทยหรือก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนนะแต่ก็เอาใจช่วยเนาะให้ทั้งแปดพรรคเนี่ยเขาฟอร์มรัฐบาลได้สำเร็จ